Audio Jungle. Audio Jungle.
นี้ฝนก็จะตกแล้วนะคะ แต่เรามีโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับหน้าฝนไปคันนี้เลยนะคะ เป็นรถมือเดี่ยวป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี 2021.22 นะคะ แถมคันนี้นะคะ น้องใหม่แค่ 20,000 กว่าโลเองนะคะทุกคน เป็นปีใหม่ก็ว่าได้ แล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้เครื่อง 3,000 ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท แต่ของเราจัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 499,000 บาทไปเลยนะคะเราไปดูด้านหน้าของน้องเขานะคะ ตัวของน้องเขาก็จะเป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ เป็นสีที่หายากเนาะ เราไปดูด้านข้างนะคะ เราจัดแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ แม็กร้านชื่อดังนะคะ ยางเราก็เพิ่งเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เราไปดูภายในกันเลย ภายในของเขานะคะ บอกเลยว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ เบาะผ้าระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะ ไปดูฝั่งผู้โดยสารกันเลยมันเป็นตัว Smart Cab เลยนะคะคันนี้อะ ดูด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขาก็จัดทรงลงล้อให้ด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆที่ชอบสไตล์แต่งซิ่งพ่อน้อง All New เนาะก็จัดคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้รถปีใหม่สีแบบนี้เลยนะคะ สีที่ทุกคนตามหา เข้ามาแล้วก็หมดไปแล้ว แต่น้องเพิ่งเข้ามา ถ้าใครไวใครได้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 99 บาท อายุงาน 6 เดือนขึ้นไป อายุ 20 ปีก็เป็นเจ้าของรถคันนี้แบบไม่ต้องค้ำเลยนะ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ แอดมาสอบถามแอดมินได้นะคะ บ๊ายบาย